เจ็ดนาที
โอเคเจ็ดนาทีอีกสิบนาทีสามในห้านะฮะอ้าวศูนย์ศูนย์เสิร์ฟคนละสองลูกเอา หนึ่งศูนย์เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ไม่ทัน
สองศูนย์ เฮ้ย
ยังยัง
เอาไหมเอาไหม
เขาแก่หนีไง
สองศูนย์ อะไรอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
สามศูนย์ละ
สามศูนย์ เฮ้ย หนึ่งสามเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เกือบสี่หนึ่ง โอ้โห
โอ้โห
ห้าหนึ่ง เฮ้ย
อะไร
หกหนึ่ง
ข่าวเลย
โอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้ว สองหกเอ้ย เฮ้ยขอโทษนะครับ เจ็ดสอง แปดสอง
มา ดันทาง
เก้าสองใครเสิร์ฟมาเนี่ยเก้าสองผมเสิร์ฟต่อนะลูกนึง เก้าสองเฮ้ย เฮ้ยโทษนะครับ โอ้โห ตกผิดว่ะ สามเก้า โทษนะครับ โอ้โห ไม่เป็นไร สี่เก้าสี่เก้า โอ้โห โอ้โห ห้าเก้าห้าเก้า จะทันไหมอ่ะห้าเก้าครับ เฮ้ย
ไป
ไปหนึ่ง
ไป
โอ้โห
มามา
หกเก้ามาเลยตบหลอกอีกแล้วแหละตบหลอกจริงเลยนะเอ้าหกเก้าเฮ้ย โอ้ย อู้เสร็จดีมังว่ะเจ็ดเก้า โอ้ยโทษนะ สิบเจ็ดแต้มเดียว อุ้ย อุ้ย แปดสิบอุ้ยสองแต้มครับเฮ้ย โอ้ย โอ้โหไปรอรถหน้าแบบไม่มีอะไรซะหน่อยเก้าสิบอุ้ย ได้ป่ะ เก้าสิบครับ คือเท่าอ่ะเดียวนะ ศูนย์ศูนย์ใครได้สองแต้มก่อนนะฮะ
โอ้โหลูกนี้
เฮ้ย เสียดายนะ ผมตีไวเกินนะฮะหนึ่งศูนย์ เฮ้ย กองไว้ก่อนนะ โอ้โห อะไรวะ หนึ่งเท่ากันเอาใหม่ครับ อุ้ยแต้มนี้ได้วะ อ่ะหนึ่งเท่ากันศูนย์ศูนย์ เฮ้ย โอ้โหไกลเกิน เฮ้ย หนึ่งศูนย์มา ทำเดียวสุดท้ายแล้ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ น่าเสียดายแล้วเนี่ย
เอาเลยครับ
อุตส่าห์ได้แต้มซะเยอะเลย เออเดี๋ยวถ้าผมหนึ่งเท่าก็เก็บสามเท่าแล้วแต่ถ้าพี่ปีได้สองก็ไปห้าเลยโอเค อ่ะศูนย์ศูนย์ เฮ้ย โอ้โหเกือบตายเกือบตาย
โอ้ย เดี๋ยว
เออรอบรอบรอบที่เราไม่ได้รู้สึกเลย รอบแรกได้ตั้งสี่ลูกเอาไหมศูนย์ศูนย์ อู้ อู้หนึ่งศูนย์ โอ้โหไม่เข้าแล้ว สีขาวก็ได้ไป
ที่เหลือเนี่ยหมด
สองศูนย์โอ้โห เฮ้ย โอ้โห อายา มันไม่ใช่ลูกธรรมดานะเนี่ย สามศูนย์เฮ้ยเดี๋ยวแล้วนี่โอ้ย โอเค โอ้ยโทษนะหนึ่งสาม
สามนะ
โอ้ ก็เกินไป สี่หนึ่ง
ลุ่มหนึ่งลุ่ม
สี่หนึ่ง ว้าว สองสี่โอเคตามหน่อยอ่ะเอาเราก็มี มี ผมมีแบบหล่อๆครับไม่แรง เท่าไหร่ละสองสามสี่เนาะ
ครับ
สองสี่มาสามสี่ อุ้ย สี่เท่ากัน
มา
โอ้โหเกินไป ไม่ล่อเหมือนผมเลยเลยอ่ะ
ไม่รอแล้วผมอ่ะใส่
เค เคจะใส่เลยอ่ะห้าสี่
ห้าสี่
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้
หลงแล้ว
ห้าแต้ม
ไม่รอเลยพี่มานี่เลย
อืม
ห้าเท่ากันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยต้องรอฝั่งนี้นี่หว่า หกห้านำแล้วนะครับ
เอาพี่
เฮ้ย เจ็ดห้า
ห้าโอเค
เจ็ดห้า
โอ้
เฮ้ย แปดห้าไม่รอแล้วนะ
โอเค
เอาครับโอ้ย แปดหนึ่งก็หนึ่ง หกแปด เฮ้ย ตกรอครับ เก้าหก เฮ้ย ออกครับ สิบต่อหกตั้งเดียวโอ้ยต้องมีต้องมีเซตสามแล้วนี่ โอ้โห เจ็ดต่อสิบ เอาดิไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่มั้งใจเย็นใจเย็นล่อก่อนล่อก่อนล่อมันก่อน ล่อมันก่อนให้มันงงก่อนให้มันงงก่อน เฮ้ย เฮ้ย แปดสิบสองสองลูกไม่ใช่มั้ง เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งเท่ากันตัดสินแล้วนะเส้นนี้ เส้นนี้ตัดสินแล้วนะฮะหนึ่งเท่ากันอ่ะ สูงสุด โอ้ยมาครับ โอ้โหไม่เหลือครับ น่าเสียดาย หนึ่งศูนย์ อืม หนึ่งเท่ากัน อุ้ยโคตรมันเลยว่ะหนึ่งเท่ากันนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ตบรอกัน ตบทิ้งไปลูกหนึ่ง โอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดา มันต้องตบดีๆอ่ะ สองหนึ่งโอเคไป โอ้โห สองเท่ากัน เฮ้ยโอ้โห ถอยแทบไม่ทันนะฮะ สามสอง ไปก่อนเซ็ตเจ็ดโอ้โห ก็น่าเสียดายเลย ตบเลยสามเท่ากันโอ้เสียดายว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาอ้าวว้าวไม่เล่นเองสักงั้นเฮ้ย สี่สาม เฮ้ย อู้ ห้าสามไปแล้วนะครับ ไปเบาๆก่อน safe safe ก่อนโอ้งง หกสาม
สามตอนนี้ศูนย์ใช่ไหม
เสิร์ฟต่อเสิร์ฟต่อครับ
ไม่พ้น
เจ็ดสามครับ
น้ำโด่ง
เฮ้ยแต้มเยอะครับเหลือโอ้โหน่าเสียดาย สี่เจ็ด สี่เจ็ด ไป สองหวานสิแบบนี้ก็ แปดสี่ โอ้ เก้าสี่เอาขึ้นไม่ทันแล้ว อ่ะ เก้าสี่ โอ้ยโทษนะโอ้โห
ดูดิ
สิบสี่แต้มเดียวครับเฮ้ย โอ้ ตกไม่ได้แล้วโอเคแล้ว
พอแล้วเลย
เฮ้ยเกมฮะ รอบนี้เก้านาทีสาม